โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับจะเป็นคลิปเช็คดวงก่อนที่ผมจะไปเปิดตู้ Gacha Colabo นะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับก็สำหรับ checklist Update เนี่ยเอาจริงมันมีอย่างหนึ่งที่ผมตกไปเพื่อนๆนั่นก็คือตู้ Gacha กิจกรรมครับสำหรับตู้ Gacha กิจกรรมทั้งสุ่มการวิบัติจุดเริ่มต้นที่จะเป็นตั๋ว merlin ฟรี40ใบนะครับตู้นี้บวกกับตู้การวิบัติจุดเริ่มต้นสุ่มสุดพิเศษที่การันตีตัวละครระดับ SSR นะครับทั้ง2ตู้นี้มันจะถูกนำออกพร้อม Update ครั้งถัดไปหรือว่าวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังดองตั๋วไว้อยู่นะครับแบบผมแล้วไม่ได้ใช้เพื่อนๆอย่าลืมไปละเลงตั๋วกันให้หมดด้วยนะไม่อย่างนั้นผมบอกเลยว่าเสียดายมากนะครับโดยเฉพาะตู้สุ่มการวิบัติตู้นี้นะครับเพราะมันจะมีแจกตัวละครฟรีตามแต้ม mileage ด้านบนด้วยซึ่งตัวที่แจกฟรีต้องบอกว่าเป็น key ในหลายๆคอนเทนต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟรนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีเป็น roxy คลั่งนะครับที่ใช้เยอะมากโดยเฉพาะโหมดบอสกิจกรรมต่างๆนะครับและตัวสุดท้ายที่หลายคนตามหาอย่างตำนานบทใหม่เจ้าหญิง Elizabeth หรือว่า Elizabeth แดง LR นะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดเช็คดวงกับเพื่อนๆนิดหน่อยแล้วกันโดยตู้ที่ผมจะมาอัดให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะเป็นตู้นี้ครับ จะเป็นตู้การันตี SSR เท่านั้นนะส่วนตู้ mileage ตู้นี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดเองทีหลังดีกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเพราะอันนี้ผมยังเหลืออีก40ใบเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดู line up ของตู้นี้กันหน่อยแล้วกันว่ามีตัวอะไรที่ผมอยากได้บ้างนะครับก็สำหรับตู้นี้นะครับตัวที่ผมอยากได้นะรู้สึกว่าตัววาเลนไทน์ปีแรกๆเนี่ยผมยังไม่ครบเพื่อนๆทั้งเจนน่านะครับแล้วก็ซาเนลี2ตัวนี้นะแล้วก็จะมีเป็นพวกกลางๆเนี่ยต้องบอกว่าผมแน่นเพื่อนๆ <laughs> ช่วงกลางนี่คือผมเนี่ยอัดเยอะมากนะครับเกม7บาปแต่ช่วงหลังเนี่ยผมก็จะมาแผ่วลงนะพอเริ่มรู้สึกว่าถ้าอัดหมดตลอดผมน่าจะได้กินแต่มาม่าแน่นอนนะครับก็สำหรับตัวข้างหลังนะครับที่ผมยังขาดอยู่จะเริ่มจากโซนแถวๆนี้เพื่อนๆนี่เลยรู้สึกว่าวาเลนติ Christmas เนี่ยยังไม่ครบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอไปเช็คนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีเป็น Elizabeth ฤดูใบไม้ผลิรูเชว่ายน้ำและสุดท้ายอย่างนักพัฒนากล้าแกร่งวาเลนติแห่งความยึดมั่นหรือวาเลนติที่ไว้ใช้ตีบอสกาลอกนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ตันนะรู้สึกว่า ulti แค่1เท่านั้นเองนะครับส่วนเฟย่าว่ายน้ำเนี่ยผมจำได้ทะลักโคตรๆนะคือถ้ามันมีแบบให้ตรวจสอบได้ว่าเราได้มากี่ตัวเนี่ยผมเชื่อว่าผมได้เฟย่าเกิน10ตัวแน่นอนเพื่อนๆ <laughs> ก็มาเดี๋ยวเราก่อนสุ่มนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่าแต่ละตัวเนี่ยผมขาดอะไรบ้างนะก็เริ่มจากสีแดงนะครับสำหรับสีแดง ตัวที่ผมขาดนะครับก็นี่เลยลูเชลว่ายน้ำนะครับตอนนี้ ulti แค่3นะ แล้วก็จะมีอันนี้ไม่นับตัวนี้ตัวใหม่เจนหน้าสีแดงนี่ตัวล่าสุดนะครับ มีอีกไหม เบนิมารุ ulti 1นะครับเดี๋ยวไปรอเก็บเพิ่ม collabo ที่กำลังจะมานะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่มีแล้วนะโอเคครบหมดแล้วนะครับสีแดงต่อมาสีฟ้าครับสำหรับสีเขียวก่อนสำหรับสีเขียวนะครับตัวที่ขาดมีใครบ้างเดี๋ยวลองดูฮอกกับออสโลผมยังขาด1ตัวนะแต่ว่าตู้นี้ไม่มีนะครับแล้วก็ซาเนลี่เหรอซาเนลี่อยู่ไหนวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะซาเนลี่ผมไปไหน ซาเนลี่สีเขียวปะสีเขียวดิ ซาเนลี่สีอ๋อนี่ซาเนลี่นะครับ ulti 4นะยังขาดอีก2ตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายครับสีฟ้านะสำหรับสีฟ้า ตัวที่ขาดอยู่นะครับนี่เลย1วาเลนติตัวล่าสุดนะครับที่เวตีกระลอกผมเพิ่งมี ulti 1เท่านั้นนะแล้วก็ดูอิจาน่าด้วยครับเพิ่ง ulti 3นะพอๆกับซาเนลี่เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งในตู้นี้นะครับมิลิม3มิลิมารู5นะ ไหนว่ามีอีกไหมน่าจะหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะสรุปมี1 2นะครับ2ตัว แล้วก็ข้างล่างเลย นี่3 4 5ครับมีทั้งหมด5ตัวนะที่ผมอยากได้ในตู้นี้นะครับก็มา ลุยเลยแล้วกันจะได้คลิปไม่ยาวด้วยนะ3 2 1ไปครับ ไม่แสดงอีก จัดไป ขอร้อง
今度こそケリをつける。
ฝาดไป ก็เดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้มันกระชับที่สุดนะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องดูนานด้วยนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยละกันเดี๋ยวตัวต่อไปผมว่าผมน่าจะ skip โอเคมาตัวอะไรครับ ขอเถอะ1ใน5โอเคครับวันนรกนะ เรียบร้อยโอ้โห UR ด้วยนะครับ อ่ะก็ไปต่อครับ เดี๋ยวผม skip เลยแล้วกันนะ โอเคลิเลียครับ what เดี๋ยวนะฮึบ มา โอเคลิเลีย Christmas ไปต่อครับ ขอตัวที่อยากได้หน่อยเถอะ เดี๋ยวถามจริงลิเลีย3ตัวติด มาอันนี้ต้องได้แล้วฮึบ เอ้ย ผมกำลังนึกอยู่ไม่ใช่นะเพื่อนๆอันนี้วาเลนติว่ายน้ำครับตัวโคตรเก่านะไม่ใช่วาเลนติที่ไว้ใช้ตีกระรอกนะครับตัวนี้นะ My God มาครับฮึบ โอเค มาแล้วครับตัวแรกที่ได้ใช้นะลูเชลมาคาเลตว่ายน้ำครับขออีกสักตัวนะมา ฮึบ โกเทอร์เฟส ได้ตัวเฟสมา2นะตอนนี้ฮึบ3เหรียญสุดท้าย ฮึบ โอเคโมโนฟ้าครับ2เหรียญสุดท้าย ได้โปรด เดี่ยวลิเลีย what ลิเลียตัวที่3ไอ้เนี่ยหมายถึงตัวเนี้ยตัวที่3นะครับถ้านับ Christmas ด้วยเนี่ยเท่ากับผมมี4ตัวลิเลียนะจาก9ตัวที่เปิดไปนะไม่กอดฮึบ ไหนมาดูดิลิเลียหรือเปล่าตัวสุดท้ายนะครับมา ดูเปิดแล้วก็ดูปิดแล้วกัน โอ้โหไม่กอดมากเท่ากับว่าผมจะได้ <laughs> ตัวไปอัพแค่ตัวเดียวจริงเหรอ ได้แค่ลูเชียลมาร์กาเร็ตตัวเดียวจริงเหรอ ขออีกตัวนะเน็ตบับเบิ้ล ฟาไป ได้โปรดได้โปรด มา
ノブレス・オブリージュ。
โอเคครับ eastin ว่ายน้ำนะ
当然のこと。
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผลประกอบการวันนี้นะครับจาก10ใบได้มา1ใบนะครับ <laughs> ที่สามารถเอามาปลดตัวละครได้นะ ก็ปลดไปเลยครับลูเชลมาร์กาเร็ตว่ายน้ำนะครับ ulti 4เป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปเช็คดวงวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายผมก็ย้ำเตือนเพื่อนๆอีกทีนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เปิด2ตัวนี้อย่าลืมไปเปิดด้วยนะเพื่อนๆถ้าตัวหายผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคืนนี้ถือว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไต่แรงทำอันดับใน PVP โหมด Chaos นะครับอย่าชะล่าใจนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยมันแข่งขันกันหนักมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡。